มาแค่วันเดียวก็ขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> เขาไม่ได้อยากขี่ม้าหรอก เขาอยากขี่แก แกเห็นหรือยังว่าเมียแกมันไม่ได้จริงใจกับแก ไม่งั้นคงไม่เข้าหาผู้ชายที่เจอแค่วันสองวันหรอก
และตาเขา น่าจะรู้สึกได้นะว่าฉันน่ะคือปรเมศ เขาเลยไว้ใจฉันไง
ตื่นใจ เขาไม่ได้รู้สึกหรอกว่าแกคือปรเมศ เขารู้แค่ว่าแกคือหนุ่มรูปหล่อกล้ามใหญ่ที่เขาอยากจะให้มาดูแลเขา เผลอๆเขาลืมแกไปแล้ว แล้วก็อยากจะเอาร่างเนี้ยทำผัว
จะว่าไปนี่นะ ยังไงฉันก็ต้องติดอยู่ในร่างนี้ทั้งชีวิตอยู่แล้ว
ถ้าลตาเขาชอบก็ดีสิ
เวลาที่ฉันบอกว่าฉันคือปรเมศเนี่ย ทุกอย่างมันจะได้ง่ายขึ้น
อะไรก็ดีไปหมดทุกอย่างเลยจ้ะเพราะหนุ่มคลั่งรัก แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก ต่อให้แกจะพูดเรื่องอดีตของแกถูกหมดทุกอย่างก็ใช่ว่าทุกคนก็จะเชื่อว่าแกคือปรเมศ เผลอๆเขาจะหาว่าแกเป็นพวกต้มตุ๋นด้วยซ้ำ
แกยังเชื่อเลยทำไมคนอื่นก็จะไม่เชื่อฮะ
ก็ ก็นี่ฉันไงก็จะเป็นคนเชื่อเรื่องวิญญาณอะแต่มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเชื่อเรื่องนี้
เออ ใช่